There's a place I go when no one knows me. It's not lonely. It's a necessary thing. It's a place I made up. Find out what I made of. The nights I've stayed up, counting stars and fighting sleep. Let it wash over me. I'm ready to lose my feet. Take me off to the place where one reviews life's mystery. Steady on down the line, lose every sense of time. Take it all in and wake up that small part of me. Day to day, I'm blind to see, find how far to go. Everybody got their reason, everybody got their way. We're just catching and releasing what builds up throughout the day. It gets into your body.
ใจมอบไว้ทุกอย่าง แนบนานจวบสิ้นลมปราณ
คมกับมุกแซวไม่ต้องไม่หลอกแล้วยิ้มก็ได้ยิ้มก็รักแล้ว
ถ่ายวายกรีดทั้งโคตรเท่ลงตัวซอยทั้งหมดชีวิตมันมันเลยแค่สมควรว่าเช็ด
แต่ worry ไปนะ baby จะให้ฉันเลือกยังไงก็ยอมทุกอย่างทั้งหมดทั้งที่รักและมาแม่ อยากให้เธอได้เข้าใจถึงความหมายของทุกอย่าง ที่ฉันไปคอมเมนต์ตลอดเม้นอยากเธอแท้จริงต้องการจะบอกว่าฉันคิดถึงเธอตลอดไม่ได้แค่อยากวันเฝ้าเพ้อถึงแต่เธอเพราะที่ฉันไปคอมเมนต์ตลอดเม้นหยอกหยอกไม่เคยทำกับใครมาก่อนหวังว่าเธอจะมองอ่านออกฉันไม่ได้หยอกแต่ว่าคิดจริงจังนั่งเฝ้ารอเธอทั้งวัน ที่นั้นเข้ามาอ่านแล้ว
สี่แปดแปดแปด และ ศูนย์เก้าห้า สี่ห้าสาม ห้าสองสองหนึ่ง
เกิดการยุบตัวลงอย่างรวดเร็ว และทำให้เกิดสนามโน้มถ่วงรุนแรงที่ดาวดวงนั้นสามารถ
สวรรค์แต่เป็นคนชั้นติดดิน เป็นผู้รับใช้จนชิน หูได้ยินแต่คำสั่งงาน แต่ยังยิ้มได้ เพราะใจเหมือนดอกหญ้าบาน ถึงอยู่ในที่ต่ำชั้น แต่ก็บานได้ทุกเว ลา หัวใจติดดิน
ศูนย์แปด
ศูนย์หกหนึ่งหกสามห้าเก้าห้าเก้าเจ็ด ศูนย์หกหนึ่ง
ที่นี่ขับรถ จรัญสนิทวงศ์จากบางพลัดจะขึ้นพระรามเจ็ด ปรากฏว่า
ใครหลงก็คงช้ำใจ แม่ค้าคนสวยเขาก็รวยแฟนมากรำวงวางยาเขาก็มาดแฟนชายจะจีบแม่ค้าต้องใช้เงินตราจับจ่ายจะจีบรำวงต้องมันคงรำไรคุ้มมันเข้าไปไม่ต้องเสียดายเงินทอง เขาว่าติดแม่ค้า
ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์
ฟังวิทยุศึกษาเสริม
บุรีรัมย์ฝนกลุ่มนี้มีพื้นที่และความแรงเพิ่มขึ้นศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาค
ในดวงตานั้นของเธอ เป็นครั้งที่มันต่างจากวันแรกที่เราได้เจอ มันบอกกับฉันว่าหลังจากนี้อะไรอะไรก็คงจะไม่เหมือนเดิม เวลากำลังทำงานให้เราสองนั้นลืมกันไปและเธอดูเหมือนจะเข้ากับมันได้ดี แต่ว่าฉันยังอยู่ที่เดิมตรงที่เรานั้นบอกรักกัน ฉันยังอยู่ที่เดิมตรงที่เธอนั้นบอกว่าเธอจะไม่ไปไหนอยู่ที่เดิมและยังคงไม่อาจลบเธอ ฉันยังอยู่ที่เดิมในทุกค่ำคืนกับ
ฝนกลุ่มนี้มีพื้นที่และความ
ปลาดีกว่าไหม
คนรุ่นเจ้าร้องเพลงได้ขนาดนี้ แสดงว่าสุขภาพเจ้าดีเด้นี่
โอ้ย น้ำสาลายแดงนะ
E F M Playlist of the Week.
สนับสนุนโดยการทางพิเศษแห่งประเทศ
มาถึงข้าวจริงๆต้องมีแม่หญิงมาด้วยแก้มขาวปากแดง เขาลือกันว่าเปิ้นเป็นแฟนกัน มันแล้วจะแต่ง สาวสันกำแพงเปิ้นเลยแกล้งลือ
นั้น เอาละ ถ้า สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เมกะ
โอกาสเพื่อสังคมสะอาดเป็นลูกค้าธนาคารออมสินคุณจะไม่หมด
หัวใจ ให้เป็นรางวัล
สารวดีโพธิเชษกับเพลงคลินิกหัวใจนะครับก่อนหน้านี้
กล่าวถึงกรณีที่รัฐบาลใหม่เนี่ยจะมีการดำเนินการในโครงการคนละครึ่ง
ฉันมีเงินกู้ไม่รู้เบอร์ จะขาดแคลนแฟนมีมาเสมอ
บ้านนอกบ้านนอกขอคำแรกลาดมะพร้าว
ไปใส่กับไปโลด
รถเล่นเข้าหลักสี่เย็นเฮียขอใครแน่
ไปแน่ว่าแม่
จอดรถแวะลานลาบและแนมขัวแนมซ้าย
รถมันตายแน่
เอาตำลาวเด้ออายใส่ตำปลาร้าน้ำเนเด้อสองตอน
แถมให้มันเบิดทั้งไหโล
หัวก็มาจากบ้านกลับ เวลาที่เรามีกัน เมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมาก
ใต้เริ่มหนาแน่นครับไปด้านของเซนหลุยไปทางด้านของสุรศักดิ์สีลมชะลอตัวก่อนถึงสารแดงฝั่งกลับ
คัดกรอง อยู่
الحمد لله الذي
ดีก็ยังคงอยู่กับเรานะคะแต่ถ้าคุณผู้ฟังที่จะสอบถามก็เตรียม
เนื้อเนื้อธรรมชาติค่ะ ซึ่ง
ไฟรักรุมเราอุราไม่นำพาต่อสิ่งใด สะสมความดีมีไว้เพียงเธอ ระลึกถึงอยู่เสมอ มอบแด่เธอด้วยดวงใจ เฝ้า หลงคอยเธอเชื่อใจให้ ทุ่มเททั้งจิตทั้งใจ หลงคอยไปใจจึงตรม เหมือนคอยวันที่มา
ยี่สิบเจ็ด กันยายนก็ที่วัดสุทัศน์เลย
ค่ะ
ซึ่ง
One looking at Madonna, you're looking at me while they're looking at you. All eyes on you.
วงฟรายนะครับสองเพลงเพราะที่คนน่ารักทั้งหลายสมาชิกคนลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม
ชาติ พากันช่วยชาติต่างคนต่างเสียสละมามีมาก
มันรู้หรือเปล่าที่ยังอยากจะตัดใจ ถ้ามันจะเจ็บ แล้วมันจะจบ ต้องเจ็บเท่าไรก็ยอมแต่ถ้าค่อยๆเจ็บ แล้วค่อยๆทรมานต่อไปอีกนานแสนนานฉันไม่ยอม ฉันต้องเสียใจอยู่แล้ว เจ็บสักแค่ไหน ก็ไม่ถึงตายโปรดอย่าสงสารโปรดอย่าเห็นใจ เพราะมันสายไป จบวันนี้ดีกว่า
สวัสดีค่ะพี่วันตัวใหญ่ปุ้งปอง เอิ่มคาดหวังเหรอคะ เหมือนหนูรู้สึกว่าหนูเป็น winner อยู่แล้ว หนูไม่ได้แบบ มันไม่ได้shocking อะไรขนาดนั้น เพราะว่าพี่รู้สึกว่า จะช่วยรั้ง เธอ ดูแลรักเขาให้ดี อยู่กับเขาไป นานนานๆมีเพียงเท่านี้ ดูแลรักเขา